สวัสดีค่ะพบกับมาดามคันทรี่ของดีในบ้านและสวนนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะจะพามาชมนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับที่คนส่วนใหญ่ยัง หาซื้อกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังจำหน่ายได้กันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสวนนี้มีดอกไม้น่าสนใจอะไรกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะเจ้านี่นะคะ อยู่กลางสวนเขาเลยนะคะ สวยสง่านะคะ เด่นสง่าเป็นราศีอยู่กลางสวนเลยนั่นคือกล้วยพัดยักษ์นะคะสำหรับใครที่มีพื้นที่กว้างๆนะคะ สามารถปลูกเจ้าพัดยักษ์เนี่ยไว้กลางสวนเรียกว่าสง่างามเด่นสง่ามากแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ มาโซนข้างล่างกันดีกว่านะคะ โซนนี้ก็เป็นโกสนค่ะ ช่วงนี้โกสนก็เป็นที่ จับตามองเหมือนกันนะคะเป็นจะเป็นใบแบบใหญ่ๆนะคะ สวยๆมีสีสันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ สีเขาก็จะสวยงามมากนะคะ ราคาบางร้านก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บางร้านก็จะที่สองร้อยขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ ใบนี้เห็นไหมคะ สวยค่ะ โกสนนี่ก็เป็น ไม้ประดับที่สวยนะคะ มีหลายแบบนะ ใบใบจะมีหลากหลายลายหลายแบบมากนะคะ ดูแล้วก็น่ารัก แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวด้วยนะคะ เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ ที่ผู้คนก็นิยมปลูกในบ้านนะคะ ใครที่ปลูกโกศลไว้ในบ้านก็จะถือว่าเป็น กุศล มีบุญมีกุศลนะ
สวยแปลกๆสวยแปลก
นี่ค่ะ ก็ให้ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า อาจจะโพสต์ใกล้ๆว่า ลวดลายของเธอ งดงามยังไงนะคะ
แล้วแล้วมันมีหญ้าอย่างไรมั้งเจ้า มันมีหญ้าอย่างไร อ๋อมันมีหญ้านวลน้อย อืม
มาโซนนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้เรียกว่าบานบุรีสีม่วงนะคะ ก็ เป็นไม้เถา เป็นไม้ที่สามารถจัดซุ้มได้นะคะ ดอกเขาจะออกพาสเทลนิดนึงนะคะ สีม่วง ม่วงนะคะ ไม่เชิงม่วงนะคะ เป็นออกแกมชมพูนะคะเนาะ ต้นหนึ่งก็ สองร้อยห้าสิบนะคะ มามุมนี้ค่ะจะเป็นยี่เข่งแดงค่ะพวกที่จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะคะ ก็เหมาะสำหรับบ้านที่มีพื้นที่กว้างๆนะเช่นบ้านสวนนะคะ ก็ปลูกไว้ต้นเขาจะใหญ่นะคะก็จะมีสีแดงแบบนี้นะคะ ก็เป็นไม้ไทยๆอันนี้เป็นยี่เข่งม่วงนะคะ คนที่ชอบสีม่วงก็จะชอบสีดอกไม้สีม่วงนะคะก็ว่ากันไปนะคะสำหรับใครที่ชอบดอกสีอะไรก็เลือกซื้อเลือกหากันไป ปลูกที่บ้านกันตามสบายนะคะนี่เป็นไม้ ดอกทั่วๆไปที่คนส่วนใหญ่นะคะก็ยังตามหากันอยู่ซื้อกันอยู่นะคะ แล้วก็เป็น อีกประเภทหนึ่งก็คือพวกไม้มงคลนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งนะคะเรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองนะคะสำหรับค้าขายก็เอาวางไว้หน้าร้านหน้าบ้านได้นะคะเป็น ไผ่แคระค่ะ ต่อมาค่ะต้นนี้ ยี่ ยี่เข่งบานเย็นนะคะ ออกสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วจะเป็นสีออกบานเย็นสวยดีนะคะก็เป็นไม้ ต้นใหญ่ๆนะคะ สีก็สวยดีนะคะ ต่อมาชวนชมด่างนะคะชวนชมใบด่างนะคะสำหรับใครที่ชอบไม้ด่างก็นี่เลยชวนชมใบด่างนะคะสำหรับชวนชมเป็นไม้ที่เคยนิยมชมชอบมาเรียกว่ามีราคาค่างวดกันมากมายในยุคหนึ่งมาแล้วนะคะ อ่าแต่ตอนนี้ก็ยังปลูกไว้ที่บ้านได้อย่างมีเสน่ห์นะหรือว่าจัดสวนได้อย่างสวยมีเสน่ห์มีสง่าราศีอยู่นะคะ นี่ค่ะเป็นไม้ประดับทั่วๆไปนะคะอย่างอื่นอีกก็เยอะแยะอันนี้เป็นชวนชมใบด่างนะคะ อ่ามาชมไม้ด่างที่ใครๆก็ซื้อหากันได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตีนเป็ดด่างนะคะ
อันนี้ อะไรสักอย่าง พรมญี่ปุ่น
อ่านี่พรมญี่ปุ่นนะคะ
เรียกก็จะ พรมญี่ปุ่นเนาะ
ก็คนก็ชอบเหมือนกันนะคะก็ใบแบบน่ารักดีนะคะเป็นสามารถเป็นไม้แขวนได้นะคะ
โอ้ไม้ด่างเพียบค่ะข้างในนี้ค่ะ
นะก็ ต้นไม้เล็กๆประเภทนี้นะคะนี่ รวยไม่เลิกเศรษฐีเงินล้านนะคะเป็นราชินีหินอ่อนพลูด่าง ลิ้นมังกรนะคะ เนี่ยพวกนี้ก็ยังมีคนต้องการที่จะซื้ออยู่นะคะ พวกตระกูลลิ้นมังกรทั้งหลายนะคะเป็นงาว่านงาช้างนะคะนี่ก็จะเป็นใบด่างที่สามารถจับจองกันได้ก็คือพวกเล็บครุฑใบใหญ่ด่างนะคะแบบนี้ก็สวยนะคะ ไปจัดสวนได้นะคะ
อันนี้ใส่หัวใจ ใส่หัวใจด่างเศรษฐีพันล้านสวยมากเศรษฐีพันล้าน
นี่ก็เป็นไทรหัวใจด่างนะคะ เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านนี่อะไรอย่างนะคะ แก้วแคระ
แก้วแคระนะคะ
แก้วแคระ แก้วแคระ
เป็นไม้มงคลนะคะ ชื่อดีนะคะมีไว้ที่บ้านก็เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภว่างั้นเถอะนะคะ
สีพันล้านอันนี้อะไรเนาะ
นี่เป็นเศรษฐีเรือนนอกหรือบาง
เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน
ที่เขาเรียกว่าเศรษฐีไส้ง่อนนะคะ
เศรษฐีไส้งอน
โอ้ย หรือไม่ก็จำพวกคล้านะคะ นี่เป็นคล้าขุนแผนนะคนนิยมนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ใครที่ ค้าขายนะคะ ก็คล้าขุนแผนไปวางไว้ที่หน้าร้านหน้าบ้านนะคะ รับรองว่าคนมาซื้อกันตรึมนะคะ ช่วงนี้ในสวนก็จะมีพวกไม้ด่าง ที่สามารถซื้อหากันได้มา ไว้ในสวนนะคะ เพื่อที่ให้หลายๆคนที่ชอบไม้ด่างเข้ามา ซื้อกันได้นะคะ ที่เป็นไม้ด่างที่ พอจะซื้อกันได้นะคะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะก็ไม้ประดับที่ส่วนใหญ่มีที่ส่วนใหญ่ก็ยังขายกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าแต่ละบ้านมีนะคะ ก็ยังขายกันได้กันอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นเล็บครุฑแคระนะคะ เล็บครุฑแคระก็เป็นไม้กระถาง จัดตาม ระเบียงบ้านนะคะ หรือไม่ก็สวนสวนหย่อมนะคะ นี่ก็จะเป็นออมเงินออมทองนะคะ เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ถัดมาก็เป็นยางอินเดียดำนะคะ อันนี้เป็นยางอินเดียดำนะคะ ก็จะมียางอินเดียด่างนี่ก็จะเรียกว่าราคาเนี่ย ไปโลกพระจันทร์แล้วนะคะ จะมียางอินเดียด่าง ถูกก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทั่วไปนะคะ ที่คนยังหาซื้อกันอยู่นะคะ ยังขายได้กันอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นมอนเซอร่าเขียว มอนเซอร่าใจแอนนะคะ แล้วก็พวกซานาดูเขียวนะคะ ก็เป็นไม้ ที่กำลังนิยมกันอยู่ตอนนี้นะคะสวยๆเก๋ๆนะคะ
ซานาดู ซานาดู
เขียวพันปีนะคะ ต้นนี้นะคะ คนก็ชอบนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ รวมถึงบอนสีต่างๆนะคะ ตอนนี้กำลังจะมาแรงนะคะ ค่ะสำหรับสวนดอกไม้ของเรานะคะ เป็นสวนไม้ดอกทั่วๆไปนะคะ ที่อาจจะไม่ใช่ไม้แพงมากนะคะ ที่ราคาไปถึงดาวอังคารอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ก็เป็นราคาที่ซื้อหากันได้ก็ยังจำหน่ายกันได้ แล้วก็ยังสร้างรายได้กันเป็นกอบเป็นกำกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ มีงบน้อยนะคะ ก็สามารถ หาเงินได้จากต้นไม้ที่ราคาไม่แพงนักนะคะ แต่เราก็เพิ่มปริมาณของต้นไม้เข้าไปนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ยังจับจ่ายก็ซื้อมาเป็นเจ้าของกันอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนซื้อคนขายนะคะ ก็ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแฟนประจำกันด้วยนะคะ ก็จะพยายามสรรหาสิ่งดีๆนะคะ มานำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสวยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มบ้านสวยเลยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะสำหรับบ้านสวยๆที่ มีต้นไม้นะคะ มีจัดบรรยากาศสวนในบ้านนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop.